ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง Boy Ugly Channel นะครับ วันนี้เราก็เอาโดรนของเรานะครับ SG 908 กันนะครับ ขึ้นมาบินนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้บินมา ห้าหก วันแล้วนะครับ แล้วก็ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับ แล้วก็จะมาบินดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคกหนองนาแล้วก็ทุ่งนาของเรานะครับ เราก็จะมาบินดูว่าต้นข้าวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้รับฝนไปประมาณ สองสาม วันที่ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับ ก็เลยเราก็เลยเอาโดรนของเรามาบิน เพื่อถ่ายบรรยากาศของท้องทุ่งนายามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็นแล้วครับ ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาโดรนของเราขึ้นบินนะครับ นี่นะครับ SG เก้าศูนย์แปด กันนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มาในช่องนะครับ ว่าอยากดูว่าโดรนของเราเนี่ยมันมีระบบกันสั่นได้แค่ไหนก็ไปดูจากคลิปวิดีโอเราเลยนะครับ ว่าเวลาเอาขึ้นบินแล้วมันจะมีระบบกันสั่นดีขนาดไหนนะครับ ก็ดูตามวิดีโอของเราเลยนะครับ งั้นก็ไปชมกันเลยนะครับ ไปเลย และแล้วการบินของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นี่ก็พับเก็บเรียบร้อยนะครับ เตรียมเอาใส่ กระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ ไฟล์ภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่เอาขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นไฟล์ภาพทั้งหมดที่ได้จาก SG เก้าศูนย์แปด กันนะครับ นี่นะครับ ก็ไป ดูแล้วก็ไปตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าไฟล์ภาพที่ได้มัน มีการสั่นแค่ไหนหรือว่าภาพมันนิ่งแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ก็เป็นประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ ว่า เหมาะที่จะซื้อหรือเปล่าในราคา ห้าพัน ห้าพัน บาทนะครับเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ก็มีพี่หลายคนนะครับ บอกว่าทำไมไม่ไปรุ่นอื่นเลยทำไมไม่ไป ของ ดี เจ ไอ นะครับ ถ้าราคาขนาดนี้น่าจะขยับไป ดี เจ ไอ ไอตัวเล็กนะครับ Tello หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าอ่านว่า Tello หรือเปล่านะครับ ก็มีพี่มาถามอยู่นะครับ ว่าทำไมไม่ไปเลย ก็ที่ไม่ไปรุ่น Tello หรือว่าไม่ไปอะไรก็ Tello แพงกว่านี้ประมาณ สามพัน บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ Tello ไม่มีกันสั่นนะครับ แล้วก็เป็นโดรนลำเล็กนะครับ ก็เกรงว่ามันจะสู้ลมไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ขยับไปรุ่น Tello หรือว่ามีพี่ก็ มาคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ไปรุ่น แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะครับ ก็อยากจะไปทุกรุ่นนะครับ อยากจะรีวิวทุกรุ่นนะครับ แต่ว่ามันติดที่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี ทุนทรัพย์ในการซื้อมารีวิวนะครับ เราก็ขอแค่รีวิวตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็รอเก็บตังค์สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ หารุ่นอื่นมารีวิวอีกนะครับ ตอนนี้ก็ก็ทยอยเก็บ ตังค์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อดใจรอรุ่นอื่นต่อไป แล้วก็อดใจดูรุ่นนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ยังไม่ได้กด ติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ บาย